เพื่อนๆเป็นเหมือนมินไหมคะบางครั้งเวลาลูกค้าส่งผ้ามาเนี่ยแล้วเวลาเราเห็นคราบสกปรกที่เสื้อผ้าของลูกค้าแบบเนี้ยและเรากลับถามลูกค้าว่าพอจะรู้ไหมคะว่าเปื้อนอะไรมาและลูกค้าตอบเราว่าไม่รู้ค่ะ และเคยมีความรู้สึกไหมคะว่าเราอยากจะช่วยลูกค้าเราอยากจะซักให้ได้ ฉะนั้นเวลาที่มินจะเลือกที่จะเหมือนกับว่าจะวิเคราะห์คราบต่างๆอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นคราบจุดๆแบบนี้มาซึ่งมินก็ถามลูกค้าแล้วเขาก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าเปื้อนอะไรมาแต่ถ้าจะให้มินวิเคราะห์นะคะมินก็จะดูว่าลูกค้าคนนี้ของมินเนี่ยที่ใส่เสื้อตัวเนี้ย เขาทำอาชีพอะไรหรือว่าตอนนี้เขาอยู่ในฐานะอะไรเช่นเป็นเด็กหรือว่าเป็นนักเรียนนักศึกษาสำหรับลูกค้าคนนี้ของมินเนี่ยเขาก็เป็นครูนะคะแล้วที่สำคัญเลยก็คือว่าเขามีลูกเล็กด้วยเพราะฉะนั้นมินก็จะมองไปถึงกิจวัตรของเขาอะค่ะว่าส่วนใหญ่เลยคนที่เป็นครูหรือว่าคนที่มีลูกเล็กเนี่ยอะไรบ้างที่จะเปื้อนเสื้อผ้าเขามาได้โดยที่เขาไม่รู้ตัว ซึ่งในตรงนี้มินมองให้ลึกไปถึงตรงนั้นเลยนะคะ แล้วเวลานั้นเนี่ยมินก็จะวิเคราะห์ว่าถ้าเกิดว่าคนเป็นครูเนี่ยอะไรบ้างที่มันจะเป็นคราบที่จะมาเปื้อนเขาได้ ถ้าเกิดว่าให้มินวิเคราะห์จากคราบอันนี้แล้วเนี่ย ไม่คราบหมึก ปากกาก็จะต้องเป็นคราบใดคราบหนึ่งแต่มินวิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นคราบหมึกปากกาซึ่งลูกค้าเนี่ยเขาไม่รู้ตัวหรอกค่ะว่าเขาเปื้อนอะไรมาก็เหมือนกับเราถูกต้องไหมคะเขาก็ไม่ได้จะแกล้งอะไรเราแต่แค่ว่าเวลาที่เราเปิดร้านซักอบรีดเนี่ยเวลาเราเห็นคราบอะไรเนี่ยเราอยากจะช่วยเขาให้เต็มที่และเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะอันนี้มินวิเคราะห์ว่ามันคือคราบหมึกปากกาเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามินจะวิเคราะห์ถูกหรือว่าวิเคราะห์ผิดซึ่งบางครั้งเนี่ยมินก็วิเคราะห์ผิดเช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าถ้าเกิดว่าเป็นคราบหมึกปากกามินจะมีวิธีการกำจัดยังไงและถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่คราบหมึกปากกาล่ะเราจะมีวิธีการกำจัดได้แบบไหนต่อไปดูกันค่ะ เมื่อเราได้วิเคราะห์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะว่ามันจะเป็นคราบหมึกปากกามินก็จัดการเลยค่ะใช้แอลกอฮอล์หยดลงไปเลยแต่ถ้าดูแบบนี้แล้วมินรู้เลยค่ะว่าเราวิเคราะห์ผิดและใช้วิธีนี้ไม่ได้ผลแน่นอนค่ะหลังจากนั้นเลยอย่ารอช้าค่ะให้ใช้น้ำยาขจัดคราบไคลผสมกับน้ำตีให้เข้ากันแล้วก็แช่ผ้าเอาไว้ค่ะแล้วหลังจากนั้นลองมาขยี้ผ้าเบื้องต้นก่อนแล้วใช้น้ำยาขจัดคราบไคลบีบลงไปที่บริเวณคราบแบบนี้แล้วก็เริ่มขยี้เลยค่ะการขยี้ผ้าเนี่ยถ้าเกิดว่าพอเราขยี้แบบนี้แล้วดูซิว่าคราบมันจางไหมถ้าเกิดว่าคราบมันจางลงไปนั่นหมายความว่าวิธีนี้ได้ผลค่ะหลังจากนี้เราก็บรรเลงเลยค่ะทำต่อเลยค่ะซึ่งเกมนี้มินมองว่ามินชนะแล้วค่ะ Mindset ของมินเวลาที่มินจะซักผ้าลูกค้านะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคราบสกปรกแบบนี้มาเนี่ย มินอยากจะช่วยลูกค้าค่ะ และมินขอทำให้เต็มที่ก่อน ถ้าวันนี้มินทำเต็มที่แล้วมันไม่ออก มินจะได้พูดกับลูกค้าได้ว่ามินพยายามทุกวิธีแล้ว แล้วมันไม่ออก ป้องกันวิธีอะไรรู้ไหมคะ ป้องกันเวลาลูกค้าเนี่ยเขาไปซักเอง เวลาเขาไปซักเอง ถ้าเกิดว่าเขาซักเองแล้วมันออกล่ะคะ แล้วในขณะเดียวกันที่เราเนี่ยบอกกับลูกค้าไปว่า มินทำทุกวิธีแล้ว แล้วมันไม่ออก ทีนี้แหละค่ะ มันก็จะเสียเรา แต่ถ้าเกิดว่าเราทำทุกวิธีแล้ว แล้วมันไม่หลุด อันเนี้ยคือเราจริงใจกับลูกค้า เพราะว่าเราทำแล้วจริงๆ แล้วมันไม่หลุด อันนี้คือ mindset ในการทำงานของมินค่ะ เวลาที่มินจะเปิดร้านซักอบรีดหรือว่ามินจะดูแลลูกค้าของมินแบบนี้ เห็นไหมคะ พอเวลาเราทำได้ เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราชนะเลิศเกมนี้ค่ะ เห็นไหมคะ แค่นี้เองค่ะสำหรับการซักผ้า สรุปว่าคราบหลุดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ไม่เหลือร่องรอยอยู่เลยค่ะ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะ ซึ่งจริงๆเลยเนี่ยเสื้อตัวนี้มันเปื้อนแค่ด้านนี้แหละค่ะ ด้านพุงนี่แหละค่ะ แล้วก็มินได้วิเคราะห์ไปว่าคราบสกปรกที่มันเกิดขึ้นมันน่าจะเกิดขึ้นจากปากกา แต่ว่ามินใช้น้ำยาขจัดคราบปากกาออกเอามาซักแล้ว มันซักไม่ออกค่ะ เลยมินก็เลยใช้วิธีการใช้น้ำยาขจัดคราบไคลนี่แหละค่ะ หยดลงไปที่บริเวณคราบแล้วก็ขยี้ไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อขยี้ไปแล้วปรากฏว่าคราบต่างๆเนี่ยมันหลุดล่อนออกไปโดยแบบง่ายดายเลยค่ะ เหมือนกับว่า เราได้วิเคราะห์คราบไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่ เพราะว่าเจ้าของเสื้อก็ไม่รู้ว่าคืออะไร มินก็วิเคราะห์ไปต่างๆ นานา ซึ่งมันก็ไม่ถูก แต่ว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เรามีน้ำยาครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขจัดคราบหมึกปากการักแร้เหลือง หรือว่าสนิมเลือด ขจัดคราบสีตก ทุกอย่าง และก็น้ำยาขจัดคราบไคล น้ำยาทุกอย่างที่อยู่ในร้านของมินเนี่ยมันเหมือนเป็นคลังอาวุธค่ะ ที่มินมีไว้ในสต็อกเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่เนี่ยเราเจอคราบต่างๆเนี่ยแล้วเรามัวไปรอสั่งซื้อเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่ทัน ฉะนั้นการที่มินจะบอกกับเพื่อนๆแบบนี้นะคะว่าถ้าวันนี้เราเปิดร้านซักรีด ฉะนั้นน้ำยาต่างๆเนี่ยเราควรจะเตรียมพร้อมเอาไว้เลย ไม่ใช่ว่าเจอคราบแล้วเราถึงจะ ไปสั่งซื้อ แบบนี้บางครั้งมันก็จะไม่ทันท่วงทีค่ะ เหมือนอย่างเช่น น้ำยาหรือว่าผงขจัดคราบสีตกเหมือนในร้านของมิน ปกติเลยเนี่ยผงขจัดคราบสีตกในร้านของมิน มินจะมีเอาไว้เลยค่ะ1กระปุก ใช้หรือไม่ใช้มินก็เตรียมเอาไว้เลยค่ะ เพราะว่าวันใดวันหนึ่งเกิดมันพลาดขึ้นมา และอย่าลืมนะคะ เวลาเราจะขจัดคราบสีตกเนี่ยมันก็จะต้องใช้วิธีการที่พอเราเห็นปั๊บเราต้องรีบขจัดออกทันทีเลย แต่ถ้าวันนี้เรามีอาวุธครบเนี่ยมันก็จะทันท่วงทีนั่นเอง อันนี้ฝากไว้สำหรับเพื่อนๆที่เปิดร้านซักอบรีด หรือว่าแม่บ้านเนี่ยที่ใส่ใจกับงานซักผ้า เราจะต้องมีอาวุธให้ครบพร้อมใช้งานตลอดเวลาค่ะ